ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกรกฎนะครับตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าเมษายนนะครับว่าความรักของชาวราศีกรกฎจะเป็นเช่นไรนะครับผม นี่ก็เป็นการอ่านดูทั่วไปนะไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และก็สำหรับใครที่อยากรู้ว่าตัวเองอยู่ราศีใดลัคนาใดนะครับผมมีดูได้ทั้งแบบไทยและก็แบบตะวันตกในนะช่องของผมนะครับจะมีรายละเอียดบอกอยู่ที่ใต้คลิปแล้วนะข้างบนก็จะเป็นแบบไทยนะครับผมส่วนข้างล่างก็จะเป็นแบบตะวันตกนะครับจะมีวันที่อยู่สองแบบด้วยกันนะก็มีระบุด้วยว่าวันที่เท่าไหร่เดือนอะไรอยู่ถึงที่วันที่เท่าไหร่นะครับ แล้วก็จะมีรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวด้วยนะครับแอดไลน์มาได้เลยนะดูดวงกันได้เลยนะครับผม ก็มาเริ่มดูดวงความรักของชาวราศีกรกฎดีกว่าครับผมว่าความรักของชาวราศีกรกฎจะเป็นเช่นไรนะ คุณเองเหมือนกับว่าตอนนี้วนเวียนกับความรักความคิดถึงใครสักคนหนึ่งอยู่ไหมครับ ต่อให้ไม่วนเวียนต่อให้ไม่เจอกันเนี่ยก็เหมือนกับว่ายังสวดมนต์อ้อนวอนหา หาความรักที่แบบว่าอยากให้กลับคืนมาอยู่เลยนั่นเองนะครับคุณก็รู้ว่าตอนนี้ความรักของคุณมันจากไปแล้วมันตายไปแล้วล่ะแต่คุณก็พยายามแบบว่า ดึงกันมาอยู่เพราะไพ่ของคุณกับเขาเคยรักกันมาก่อนเคยดีด้วยกันมาก่อนเคยมีอะไรร่วมกันมาเยอะอนาคตร่วมกันมาก่อนนะครับ คุณเคยดูแลเขาเหมือนกับว่า ยามที่เขาเจ็บยามที่เขาเสียใจยามที่เขามีปัญหาเนี่ยเคยร่วมสุขร่วมทุกข์กันมาเลยนั่นเอง ไพ่ใบแรกนะผมเป็นไพ่ Wheel of Fortune นะครับไพ่กงล้อแห่งโชคชะตาหรือว่าไพ่ของนาฬิกาเวียนเวลานั่นเองผมเลยคิดว่าวันเวลาที่มันผ่านพ้นไปตอนนี้คุณก็ยังจมอยู่กับ วันเวลาที่มันผ่านพ้นไปกับเขาคนนั้นของคุณเลยอยากให้ย้อนคืนมาอยากให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมอยากให้กลับมารักกันเลยนะครับผมเหมือนอยากหยุดยั้งวันเวลาอยากหยุดเข็มนาทีเข็มวินาทีให้มันแบบว่าอย่าเดินต่อไปเลยนะให้มันหยุดอยู่แค่ตรงที่เราเคยรักกันเคยมีความรู้สึกดีๆให้แก่กันแบบนั้นดีกว่า ไพ่ใบต่อมาแล้วผมไพ่ The Judgment นะครับผมเหมือนกับว่าผู้หญิงคนนี้สวดมนต์อ้อนวอนนะผมอ้อนวอนให้เขารักของเขากลับมาแหละพยายามไหว้พระพยายามขอพรจากเทพเจ้าทั้งหลายนะครับผมพยายามไปดูดวงพยายามพึ่งทุกสิ่งทุกอย่างไสยศาสตร์ทุกหนทางเลยแหละถ้าเกิดมีทางใดที่ทำให้เขากลับมารักคุณได้เนี่ยคุณก็เหมือนกับว่าจะทำทุกวิถีทางเลยแหละเพราะคุณเหมือนกับว่าแบมือเปิดหัวใจรอคอยเขาอยู่แบบนี้นั่งอยู่ตรงนี้นั่งอยู่กับพื้นเลยนะครับผมไม่มีแรงแม้กระทั่งลุกไปไหนเลยถ้าเกิดไม่มีเขาอะขออยู่แบบรอคอยขออยู่แบบอย่างนี้ครับผมขอแค่รอเขาคนนั้นของคุณกลับมาแค่นั้นเองคุณค่อนข้างรู้สึกเหมือนกับเสียใจแล้วก็ไว้อาลัยให้กับความรักที่มันสูญเสียไปเลยนั่นเองนะครับ เพราะว่ามีไพ่เจ็ดถ้วยขอโทษครับไพ่แปดถ้วยเข้ามานะเหมือนกับว่าเขาคนนั้นของคุณเนี่ยพยายามเหมือนกับว่าค้นหาหัวใจของตัวเองอยู่นะครับผมว่าเขารักคุณจริงหรือเปล่าเขาคิดว่าเขาจะเจอสิ่งที่เขาต้องการมากกว่าคุณหรือเปล่าเขาจะเจอคนที่เขาดีกว่าคุณหรือเปล่าไพ่แปดถ้วยไปเนี่ยเหมือนกับว่าเขาปล่อยวางความรู้สึกทุกอย่างไว้กับเรานะผมทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างกับเราหมดเลยความรักของคุณกับเขาเนี่ยก็ยังอยู่ที่เดิมแหละไม่ได้ไปไหนเลยนะผมแต่ว่าเขาคนนั้นต่างหากคนรักของชาวราศีกรกฎต่างหากที่เลือกที่จะเดินออกไปเลือกที่จะเหมือนกับว่าปล่อยวางไม่สนใจมันเอง เขาตามหาความรักที่มันดีกว่าแต่ผมบอกเลยว่าชาวราศีกรกฎครับถ้าเกิดคุณบอกเขาได้นะคุณบอกเขาไปเลยว่า คุณไม่ต้องตามหาความรักที่มันดีกว่าคุณหรอกเพราะว่าความรักที่มันดีกับเขาเนี่ย เนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้แค่หันมาแค่แค่หันมาเห็นกันแค่นี้เห็นใจกันหรือว่ารู้สึกแค่นี้แหละคุณก็จะรู้แล้วว่าเนี่ยคนที่รักเขาจริงคนที่รักเขามากที่สุดก็คือชาวราศีกรกฎเลยนะครับผมชาวราศีกรกฎก็หมายความว่า เขาคิดว่าคุณไม่ดีพอยังไม่โอเคเหมือนกับไม่เหมาะสมในชีวิตของเขาไม่สมศักดิ์ศรีสำหรับเขาเลยแหละเขาเหมือนกับว่า สามารถเจอคนที่ดีกว่าได้จะสามารถเจอหัวใจของเขาได้สามารถเจอคนที่รักเขา รักเขามากกว่าคุณได้นั่นเองเขาคิดแบบนี้เลยมันก็เหมือนเขาอยากเลือกทำในสิ่งที่เขาต้องการทำในสิ่งที่เขาคิดมากกว่าเลยเพราะไพ่เหมือนกับว่า เขาไม่พร้อมที่จะกลับมาในตอนนี้หรือว่าไม่พร้อมที่จะชัดเจนกับเราหรือว่าเลือกเราแบบมั่นคงด้วยความแบบเป็นครอบครัวกันหรือว่ารักเราจริงๆเหมือนที่เรารักเขาหรอกครับ ไพ่ King of Wands ตัวนี้เหมือนกับว่าเขาไม่ค่อยแคร์ไม่ค่อยสนใจเราเท่าไหร่ในเรื่องของความรักความรู้สึกต่างๆทั้งที่เราเราเราเป็นคนที่อยู่ข้างๆเขามาตลอดยามที่เขาหกล้มยามที่เขา ล้มยามที่เขาเสียใจยามที่เขามีปัญหาเนี่ยเราอยู่ข้างๆแล้วก็เราก็เหมือนกับว่ารักษาบาดแผลกับเขาทุกครั้งเลยนะดูแลเขาด้วยความรักด้วยความห่วงใยอ่ะเขาเองก็รับรู้ได้ดีนะว่าไม่มีใครรักเขาเท่านี้หรอกไม่มีใครดีกับเขาเท่านี้หรอกไม่มีใคร รักเขาเท่าชาวราศีกรกฎหรอกแต่ว่าไพ่เหมือนเขาเนี่ยเหมือนกับว่า ยังแบบว่าอยากจะเดินตามหัวใจของตัวเองยังอยากไปหาสิ่งที่เขา ไปอยากไปค้นหาอยากไปค้นให้มันเจออะไรเงี้ยสิ่งที่เขาแบบว่าอยากจะเจออยากจะได้เลยนั่นเอง โอเคครับก็เหมือนกับว่าชาวราศีกรกฎครับผมบอกคุณเลยว่าคุณปล่อยเขาไปเถอะครับผมปล่อยเขาไปหาคนที่เขาคิดว่าใช่ดูแลเขาได้เลยนะครับผมสักวันนึงนะผมเขาก็จะรู้ว่าคนที่รักเขาจริงคนที่ดูแลเขาได้เนี่ยก็คือชาวราศีกรกฎเลยนะผมไพ่ขึ้นในเพจคนที่ยังเป็นตัวจริงกับเขาเสมอคนที่รักเขาเสมอเลยไม่ได้หวังอะไรเลยนะครับผมรักเขาจากใจจริงๆแล้วก็คนที่จะเป็นคู่ชีวิตของเขาก็คือคุณด้วยนั่นเองนะครับ ไพ่ใบต่อมานะผมคือไพ่แปดเหรียญนะครับคือสิ่งทุกอย่างที่คุณทำมาเนี่ยคุณพยายามสร้างมาเนี่ยหลายๆคนก็บอกคุณนะครับผมเตือนคุณแล้วว่าเฮ้ยคุณคุณทำมันอ่ะมันจะเริ่มมั่นคงนะคุณจะเริ่มรักเขามากขึ้นนะจากที่คุณไม่เคยรักเขาเลยจากที่คุณไม่ค่อยแบบว่าไม่ได้รู้สึกว่าเอ้ยจะรักเขามากขนาดเนี้ยแต่ว่าสิ่งที่คุณทำมาทุกวันทุกวันเนี่ยการที่ระยะเวลาที่มันผ่านพ้นไปเนี่ยเหมือนกับว่าเขามีหลายๆคนมีหลายอย่างมาเตือนคุณนะ อาจจะเป็นเรื่องของเทพเจ้าความรู้สึกต่างๆหรือว่าเซนส์ของคุณหรือว่าเพื่อนๆของคุณหรือว่าสิ่งรอบๆตัวคุณเนี่ยเขาบอกคุณว่าเฮ้ย คุณอย่าเพิ่งไปเต็มที่นะอย่าเพิ่งไปสร้างมันจนแบบว่ามันมั่นคงนะอย่าเพิ่งไปรู้สึกเต็มที่กับเขานะอย่าเพิ่งไปมั่นคงหรือว่าทำให้อย่างเงี้ยทุกวันทุกวันให้มันดีกับเขามากๆนะเพราะเดี๋ยวคุณนะเวลาคุณเจ็บคุณเสียใจเนี่ยคุณจะตัดใจไม่ได้แล้วคุณจะรู้สึกว่า เลิกยากอะไรอย่างเงี้ยเลยนะครับผมเพราะไพ่ของชาวราศีกรกฎเหมือนกับว่ายังรักเขาอยู่แหละยังมั่นคงอยู่เพราะว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณสร้างมาเยอะแยะมากมายเลยแหละและคุณก็เลิกที่จะทำลายมันไม่ได้ด้วยเพราะนั่นมันมาจากมือคุณอ่ะมันมาจากหัวใจของคุณมันมาจากความรู้สึกของคุณที่คุณสร้างมา ก็เหมือนกับความรักแหละครับผมคุณสร้างความรักคุณบ่มเพาะปลูกความรักกลับมากับเขาเนี่ยกว่าจะมันต้นไม้มันจะโตอ่ะกว่ามันจะโตใหญ่ขนาดนี้ได้อ่ะพอต้นไม้มันโตแล้วมันก็ตัดยากถูกไหมครับคุณปลูกมันด้วยมือของคุณเองอ่ะมันก็แข็งแรงเนาะดูแลใจใส่ทุกวันด้วยความรักด้วยความรู้สึกด้วยหัวใจด้วยความรู้สึกที่แบบว่า มาจากใจจริงๆไม่ใช่แบบว่าเอ้ยเราปลูกมันเพราะว่าอยากปลูกไปงั้นแหละเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะ คุณปลูกมันด้วยความรักแหละครับผมแบบนั้นเลยชาวราศีกรกฎเป็นอย่างนั้นเลยนะครับ ไพ่ใบต่อมานะผมเป็นไพ่ The Justice นะคือเห็นไหมครับพอตอนนี้รองเท้าที่คุณใส่มันเจ็บอะมันกัดคุณอะแต่ว่าถามว่าทำไมคุณยังเลือกอยู่เพราะว่ามันเหมือนกับเป็นรองเท้าคู่โปรดแหละมันเป็นรองเท้าที่คุณซื้อมาเป็นรองเท้าที่คุณชอบมันถูกใจคุณแหละคุณก็เลยเลือกที่ว่ายังตัดไม่ได้ยังไม่สามารถที่โยนทิ้งได้นะครับผมเลยคิดว่าคุณยังยังตัดใจจากคนรักของคุณไม่ได้เลยชาวราศีกรกฎเพราะว่าเหตุผลที่ว่ามันคุณรักอะครับผมคุณชอบเขามากๆเลยพอขึ้นไพ่ The Justice เข้ามา คุณรักเขาแล้วคุณก็เลือกเขาแค่คนเดียวอ่ะเป็นสิ่งที่คุณถูกใจสิ่งที่คุณหวังไว้อ่ะแต่คุณก็รู้แล้วว่าเฮ้ยรองเท้าเนี่ยมันกัดนะรองเท้าเนี่ยมันคับไปนะมันกัดคุณคุณใส่มันไม่ได้นะแต่คุณก็ยังพยายามใส่อ่ะต่อให้มันกัดคุณมันคุณเจ็บคุณก็ยังจะรักอยู่แบบนั้นเลยนั่นเอง ก็เหมือนกับความรักของชาวราศีกรกฎอะครับผมคุณรู้ว่ามันเจ็บนะคุณรู้ว่าคุณเสียใจอ่ะมันไม่เหมาะกับคุณอ่ะแต่ว่าคุณคุณตัดใจไม่ได้แล้วแหละคุณชอบไปแล้วคุณรักไปแล้วอ่ะแบบนั้นเลยนะครับ ไพ่ใบต่อมาคือไพ่เจ็ดถ้วยนะครับก็เหมือนกับว่าตอนนี้เขาน่าจะคุยกับคนอื่นอยู่หรือว่าเป็นอะไรสักอย่างนึงที่แบบว่ามีการที่แบบมีทางเลือกของเขาแหละเขาคิดว่าอาจจะมีทางเลือกหรือว่าจะคุยกับใครก็ได้ปัญหาของความรักของชาวราศีกรกฎกับคนรักของคุณนะครับ เขาอาจจะคุยกับคนอื่นหรือว่ามีตัวเลือกมากมายในชีวิตของเขาแหละเหมือนกับว่ายังมีอะไรหลายๆอย่างที่ที่เขาต้องการให้เขาเจอเขาก็ยังเลือกที่จะไม่หยุดอยู่ที่เรานั่นเองแต่ว่าคุณเนี่ยมองไปทางไหนก็มีแต่เขานะผมมองไปทางไหนก็มีแต่คนคนเดิมมีแต่เขาเนี่ยมีแต่ภาพของเขาเท่านั้นเองนั่งอยู่เฉยๆเหม่อลอยไปก็มีแต่เขาอยู่ในหัวใจมีแต่เขาอยู่ในความทรงจำนะครับคิดถึงแต่เขาเสมอเลยแหละมันก็เหมือนว่าทุกครั้งที่คุณนั่งอยู่คนเดียวทุกครั้งที่คุณอยู่คนเดียวเนี่ย คุณก็จะเหมือนกับมีแต่เขาครับผมคิดถึงแต่เขาคนนั้นของคุณเลยคุณไม่ได้มีใครอื่นเลยนะมีแต่เขาเท่านั้น พอไพ่เข้ามาคือไพ่สิบเหรียญกับไพ่ The Lover นะครับ ความรักที่เหมือนกับว่ามีอะไรร่วมกันมานะครับอาจจะมีบ้านอาจจะมีครอบครัวกันหรือว่าจะมีความฝันร่วมกันมาก่อนเคยมีสิ่งต่างๆที่มันเป็นปรารถนามีความคิดที่มันตรงกันมีความเข้าใจตรงกันนะเข้ากันได้หลายๆอย่างมาก่อนนะครับผมแล้วมันเคยมีความสุขกันมาก่อนเคยกินข้าวด้วยกันนะเคยอยู่ด้วยกันทำกับข้าวกินข้าวกันเคยนั่ง ไปด้วยกันตากฝนด้วยกันนะครับผมกางร่มอยู่ด้วยกันนะขับรถไปที่ที่เดียวกันนะครับเดินไปด้วยกันนะ เคยกินข้าวด้วยกันด้วยนะอยู่กันเหมือนเขามีความอบอุ่นความสุขกันมาก่อนนะแต่ว่าตอนนี้เป็นไพ่ของ ไพ่เขาเรียกว่าอะไรอะไพ่ของเขาที่เขายังเหมือนกับว่ายังไม่ได้ต้องการที่จะหยุดหรือว่าชัดเจนกับเราในตอนนี้นั่นเองนะครับ ไพ่ใบต่อมานะผมเป็นไพ่ของความรู้สึกของคนรักของชาวราศีกรกฎนะมาดูว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะครับ ไพ่ใบแรกคือ transformation นะครับ transformation คือแปลตรงๆตัวเลยก็คือเหมือนการเปลี่ยนแปลง การที่เขาเปลี่ยนไปพัฒนาตัวเองขึ้นไปนะครับผมก้าวขึ้นไปอีกจากที่เขาเคยแบบว่าอยู่กับเราเนี่ยมันก็ตอนนี้เขาอยากจะไปข้างหน้าต่ออยากจะไปเจออะไรตามสิ่งที่เขาต้องการแหละเหมือนอยากจะเอาชนะเรานะผมอยากจะไปในสิ่งที่เขาเลือกสิ่งที่เขาฝันสิ่งที่เขาหวังไว้เลยก็ปล่อยเขาไปเถอะครับปล่อยเขาไปเจอสิ่งที่เขาคิดว่าดีกว่าเราเลยนะครับผมและสักวันหนึ่งเขาก็จะรู้ว่าคนที่รักเขาจริงๆเนี่ยคือชาวราศีกรกฎนะครับผม ไพ่ใบต่อมาคือไพ่สามเหรียญด้วยนะเนี่ยเลือกที่จะหยุดพักกับเราด้วยนะครับเลือกที่จะหยุดพักกับเราสักพักนึงเลยนะหลายท่านอาจจะเพิ่งเลิกหรือว่าเพิ่งหยุดคุยกันมานะครับผมอาจจะภายในหนึ่ง สองเดือนหรือสามเดือนก็ได้นะเพราะไพ่สามเหรียญคือเหมือนกับว่าการที่เราเคยเป็นที่ปรึกษาเขาเคยเป็นคนที่แบบว่าเขามาคุยอะไรกับเราเราก็หาคำตอบเขาได้หมดแหละช่วยเหลือเขาได้ทุกอย่างเลย ช่วยเขาแก้ปัญหาได้ตลอดเลยแต่ว่าตอนนี้เขาเลือกที่จะหยุดคุยกับเราเลือกที่จะปรึกษาเราเลือกที่จะพูดกับเราแล้วก็เลือกหยุดความรักความสัมพันธ์กับคุณไปชั่วคราวเลยนั่นเอง ไพ่ใบต่อมาคือไพ่อัศวินถือดาบนะครับก็เหมือนกับว่าตอนนี้เขาเองเหมือนกับว่าหนีปัญหากับคุณนั่นแหละรู้นะครับผมว่าสิ่งที่เขาทำมันผิดสิ่งที่เขาทำมันเป็นปัญหาที่จะเกิดขึ้นระหว่างคุณกับเขาเนี่ยแต่เขาก็เลือกที่จะไม่เคลียร์เลือกที่จะวิ่งหนีหลบหน้าเราหลบการพูดคุยหลบการเจรจาหลบการแก้ปัญหาเลยปล่อยให้ปัญหามันค้างไว้กับเราก็เป็นไพ่แปดถ้วยอ่ะปล่อยให้คุณค้นหาคำตอบด้วยตัวของคุณเองปล่อยให้คุณหาคำตอบหา สิ่งที่มันผิดพลาดด้วยตัวของคุณเองหาข้อสงสัยด้วยตัวของคุณเองบางทีเราก็เหมือนกับว่าไม่รู้แล้วว่าเราทำอะไรผิดไม่รู้แล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่บางทีเราก็ไม่รู้ว่า เราทำทำอะไรลงไปบางทีเราก็หาหนทางไม่ได้แล้วว่าเราต้องทำยังไงเพื่อที่ได้ใจของคนรักของชาวราศีกรกฎแบบนั้นเลย ทำไม่รู้แล้วว่าต้องทำยังไงต่อไปนั่นเองแหละครับผมแบบนั้นเลยนะไร้หนทางเลยครับไพ่ของคุณไม่ผิดหรอกครับเพราะไพ่ของเขาคือไพ่ The Fool เข้ามานะ Summerland นะครับผม ก็เหมือนกับว่าเขาเองเหมือนกับรักอิสระแหละอยากไปข้างหน้าเห็นไหมเขาโยนความรักโยนความฝันทุกอย่างนะครับผมขึ้นไปบนฟ้าเขาก็ปล่อยให้มันกระจายออกไปหมดเลย เขาเหมือนกับไม่ได้แคร์ไม่ได้สนใจก็ไม่ได้พร้อมที่จะหยุดอยู่กับคุณหรอกไม่ได้เข้าใจแล้วก็ไม่เหมือนกับว่าไม่อยากไม่อยากมีคุณตอนนี้ไม่อยากชัดเจนกับคุณตอนนี้เลยเหมือนตอนนี้เขาหลุดพ้นแล้วก็อิสระมากๆเลยนะครับผมไม่ได้แคร์ความรู้สึกของเราเลยความฝันที่เราเคยมีด้วยกันอนาคตที่เราเคยวาดฝันกันเนี่ยเขาโยนมันออกมาเลยครับผมโปรยขึ้นฟ้านะผมโปรยขึ้นฟ้าออกไปแล้วมันก็โยนออกไปกลางอากาศปล่อยมันลอยไปเลยนะครับผมแต่ว่าสิ่งที่มีค่านะมันคือความทรงจำมันคือความรักที่เคยมีกันมาก่อนนะคบกันมานานด้วยนะหลายๆท่านนะครับผมทำไมเขาถึงทำแบบนี้นะครับเขาทำไมเขาถึงทำกับเราได้ลง เราไม่คิดว่าเขาจะทำแบบนี้กับเรานะไม่คิดว่าเราจะเขาจะทำกับ ร้ายเรานะผมคนที่เรารักคนที่เราดูแลเขาแบบนี้คนที่อยู่เคียงข้างยามที่เขาหกล้มเนี่ยเขาทุกข์ใจเนี่ยเราไม่คิดว่าเขาจะทำร้ายเราได้ลงคอ ไพ่ใบต่อมาแล้วผมเป็นไพ่ Beautiful Garden นะผมไพ่เราเคยใบนี้นะว่าสิ่งสวยงามมารอบตัวชาวราศีกรกฎเนี่ยบอกเลยคุณเป็นคนค่อนข้างจะดีมากๆแหละ เป็นคนค่อนข้างมองโลกในแง่ดีนะก็ขอให้เป็นแบบนี้ต่อไปนะครับผมให้เรามองโลกในแง่ดีไว้แล้วก็เหมือนกับว่าสดใสเข้าไว้นะครับไพ่ The Beautiful Garden เหมือนกับว่าคุณเองอ่ะ มีสิ่งที่รอบๆตัวมากมายแล้วคุณก็เป็นคนที่สดใสอยู่แล้วร่าเริงอยู่แล้วว่าก็ขอให้เป็นแบบนี้ต่อไปนะครับผมอย่าให้อะไรมาทำร้ายคุณมาทำให้คุณหม่นหมองใจเลยนะอย่าให้ความเสียใจความเจ็บปวด มันทำร้ายคุณอีกเลยอยากให้คุณมองโลกในแง่ดีไว้นะครับผมคิดสักวันหนึ่งว่าความรักของคุณเนี่ยถ้าเกิดใช่คู่กันเนี่ยก็ก็กลับมารักกันแหละครับผมถ้าเกิดไม่ใช่อะครับผมก็คือไม่ใช่นะคนที่รักกันจริงคนที่เป็นแฟนกันคนที่เป็นคู่กันเนี่ย ถ้าเกิดรักกันแล้วสักวันหนึ่งอ่ะคุณไม่ต้องพยายามอะไรเลยเขาก็จะกลับมาหาเรานะมันอยู่ที่ชาวราศีกรกฎนะครับผมว่าจะให้โอกาสหรือจะไม่ให้โอกาสเขาแล้วก็จะรักหรือไม่รักเขานั่นเองนะก็เดี๋ยวค่อยมาคิดกันอีกทีนึงว่า เขาใช่หรือไม่ใช่นะครับผมก็ขอใจช่วยชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับผมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปของผมด้วยนะอันนี้ผมพูดช้าแล้ว โอเคนะผมแล้วก็ขอบคุณทุกท่านมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ สวัสดีปีใหม่ไทยด้วยนะครับฝากกด subscribe กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกับผมได้นะครับแล้วก็สำหรับใครอยากดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะยินดีดูดวงให้กับทุกคนเลยนะครับผมหรือว่าอยากเป็นเพื่อนกันก็แอดไลน์มาได้นะครับผมได้ทุกคนเลยนะโอเคบ๊ายบายสวัสดีครับ